สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุก ๆ ท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะครับผม วันนี้เราก็ มาแห่งานนะครับผมอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมบ้านสว่างนะครับผมตำบลหนองสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้เราก็พาพี่ยอดรักนะครับผม พาทองพูนนะครับผมมา พี่ยอดรักนะครับผมนี่นะครับผมพี่ยอดรัก กำลังแต่งชุดนะครับผม เดี๋ยว ถูงาขัดงาแต่งชุดนะครับผมพี่ยอดรักแต่งชุดในรถเลยนะครับผมส่วนตัวเลยนะครับ <laughs> ส่วนตัวเลย แล้วก็พี่ควานหมาน้อยก็มาช่วยด้วยครับ <laughs> พี่ควานหมาน้อย <laughs> อันนี้แล้วก็มีทั้งหมด4เชือกช้างพลายทั้ง4เพราะว่า เป็นประเพณีบวชนะครับผมแล้วก็ เราคันเดียวก็พี่พลายศักดิ์สิรินะครับผมพลายศักดิ์สิริ นะครับผมพลายศักดิ์สิริ รูปหล่อนะครับผม อันนี้เป็นครั้งแรก พี่ยาเป็นครั้งแรกเนาะที่เรามาบ้านนี้ใช่ไหมครั้งแรกนะครับผมครั้งแรก พลายยอดรักกับพลายศักดิ์สิริที่มานะครับผมแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นโอเล่นะครับผม นู่นนะครับผม โอเล่อยู่ในรถนะครับผมพลายโอเล่นะครับผมพลายโอเล่นะครับผมพลายโอเล่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น พลายแก้วนะครับผมพลายแก้ว ควานไม้นะครับผม พลายแก้วแล้วก็ควานไม้นะครับผม นี่นะครับผมฝั่งนี้นะครับ ก็กำลังเริ่มแต่งตัวนะครับผมแต่งตัว นะครับผม จะใกล้เวลาแห่แล้วนะครับผมจะใกล้เวลาแห่ แต่งตัวนะครับผมแต่งตัวแต่ง ใส่เยงทำแต่งชุดนะครับผม พลายแก้วก็ โอ้พลายศักดิ์สิริแต่งเสร็จแล้วนะครับผมพลายศักดิ์สิริแต่งเสร็จแล้วนะครับผมแต่งเสร็จ พลายแก้วกำลังแต่งนะครับผม พลายแก้วกำลังใส่ นี่นะครับผม พลายแก้วนะครับผม ส่วนพลาย โอเล่นะครับผมพลายโอเล่ยังอยู่ในรถอยู่นะครับผม พลายโอเล่ยังอยู่ในรถนะ เดี๋ยวเราจะมา ถ้าว่า แต่งชุดเสร็จแล้วจะยืนเรียงตัวนะครับผมเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ชมอีก นะครับผมต่อไปอีกเนาะนะครับ
โอ้สุดยอดแล้ว
ครับก็มาต่อนะครับผม
โอ้ยอาเบเนอ โอ้เป็นเบกโรยติด
นี่ก็รวมตัวกันแล้วนะครับผม
อีกกระดับเอ้ยมันจ้าคันเลยติด สาธุสาธุ
ชาวบ้านชอบมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่หนึ่งก็จะเป็นพลายยอดรักนะครับผม แล้วก็พลายศักดิ์สิรินะครับผมแล้วก็พลายแก้วนะครับผมแล้วก็เป็นพลายโอเล่นะครับผม นี่ทางชาวบ้านเขาชอบ ที่บ้านนี้เขา เน้นช้างสวยๆนะครับผมช้างแบบสูงๆ นะครับผม โลโลนะครับผมแต่ว่าปีนี้นะพลายยอดรักพลายศักดิ์สิรินะเป็นมาเขาเจาะจงนะครับผมมาปีแรกเลยนะครับผมเจาะจงแต่ส่วนพลายแก้ว แล้วก็พลายโอเล่น่าจะมา ประจำนะครับผม อันนี้เราก็มา เขาก็ติดต่อทางแฟนเพจทางช่องนะครับผม ก็คืออยากได้ช้างแห่งาน สวยๆหล่อๆนะครับผม ก็ ติดต่อได้นะครับผมติดต่อได้นะครับผม อันนี้ก็เป็น
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันก่อนเนาะบันทึกภาพไปก่อนอู้เอาจารพันงดีหน่อย
ตอนนี้ก็เป็นพลายโอลี่นะครับผมพลายโอลี่ พลายศักดิ์สิริ
บอกเป็นตุพล อ๋อ ตอนนี้รอชาวคณะตำบลเนาะมาขึ้นล่างช้าง
อันนี้ก็รอแห่นะครับผมเดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงเวลาแห่นะครับผม
ตอนนี้ไปเรื่อย
ใกล้จะถึงเวลาแห่ สวยมากเลยนะครับผมพลายโอลี่ก็สวย รอทั้งนั้นเลย มีแต่แบบตัวใหญ่ๆก้านยาวเลย ถ้าว่าพี่ใบทองของเรามานี่โอ้โห ลูกเลยนะครับผมลูกช้างเลยนะครับผม อันนี้ตัวใหญ่พลายโอเล่ก็ตัวใหญ่นะครับผมตัวใหญ่นะครับผม เดี๋ยวก็จะแห่นะครับผมอันนี้เราก็จะให้ชมบรรยากาศก่อนแห่นะครับผมแล้วก็ ทางไลฟ์สด นะครับผมเราไม่ได้ไลฟ์นะครับผมเพราะว่าผม มาส่งแล้วก็ช่วย เขาดูช้างด้วยดูแขก
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ
กลัวแบบ คนเมานะครับผมมาใกล้เข้าเล่นช้างอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลย
รอพระคุณ เจ้าคณะตำบล กำลังเดินทางมานะครับ
ช่วยดูช้างเขาด้วย ก็เลยถ่ายคลิปให้ชมคร่าวๆก่อน โอ้กล้องสวยจัง ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ถ่ายคลิปด้วย ถ่ายคลิปลงช่องนะครับ ชาวต่างชาติก็มีนะครับฝรั่ง
ตอนนี้ก็เป็นพระคุณนะ ลูกบางนะจากคณะตำบลสองห้อง เจ้าวัดวัดร่มโพไซ ตำแหน่งรองเจ้าอาวาสวัดตลาดชัยกบันเดเพลา นาบดล นะ ปฏิจาปาบันอ่ะเชิญอภราย ออย บนลูกลง ตึกพระมากรูตึกมากรูเมียน เจงเมียนโอยกระดาไอ้ไพร อันเจยตำไรมอ
นานะครับบวชทั้ง
สำหรับไพรโอเล่เนาะเดี๋ยวไพรโอเล่นี่ไปทางโน้นเลยนะจ๊ะไปรับนาคทางโน้นอีกนาคหนึ่งนะจ๊ะ
หมดสี่องค์นะครับผมไฟโอเล่ไปรับนาย
ถ่ายรูปสั้น เดี๋ยวไพรโอเล่เดี๋ยวเฮไปด้วยกันก่อนนะเดี๋ยวก็ไปถึงนั้นเดี๋ยวค่อยไปรับนาคทางโน้นอีกนาคหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเฮไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวค่อยไปรับพร้อมกัน เฮไปพร้อมกันทั้งหมดนี่แหละไปถึงนั้นนะก็ค่อยเชิญนาคขึ้น เยอะเยอะ อ่ะเชิญเนาะ บ้านลูกเลิงตำไรนะตอนนี้ก็เวลาก็นะก็จะ9 โมงแล้ว อ่ะ เชิญครับพราย โอเล่นพริก
ครับผมก็ สำหรับ
ให้พระคุณขึ้นหลังช้างนะจ๊ะ
คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
เชิญครับจะได้
นะครับผมเดี๋ยวเขาจะแห่นะครับผม
นะครับ
เริ่มแห่แล้วครับ
อีกเชือกหนึ่งเนี่ย
ก็จะให้
ยายตาเลิกตะขนม ปัวบาทพอเอาปัวบาทแม่ปัวไตร โอ้ โอ้เธอบางอบตเลยฮะ จะอยู่จะตู้ระนุพอง ไม่เอาเริ่มที่เราคะแนน
ขอท่านนะครับ
เอนาเอากันบาทเมกันไตรบัต นี่ตาลปัดดะรถตะพองนี่
ต่อไปก็เป็นพลายศักดิ์สิรินะครับ
ดะตัวตะกอนนี่คืออัฐบริขาร นี่เราจะเราแจ้งไรมาออน อันนี้กระโพดถือ ไอ้นายเจ๊อยู่หมู่คนตำไรพร้อมเจ๊อยู่
เดี๋ยวเราก็จะ ช่วยดูพี่ยอดรักก่อนนะครับ แล้วก็ ต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กองยาว
อาวีถือ ครับ